สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ได้ร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนค่ะแถลงข่าวความสำเร็จร่วมมือร้อยใจรอดภัยแล้ง โดยน้อมนำแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำของชุมชน จนสามารถรอดภัยแล้งในปี 2563 ซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปีค่ะ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และประธานกรรมการกิตติมศักดิ์สถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำได้เปิดเผยว่า สภาพฝนในปัจจุบันเปลี่ยนไปจากอดีตทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วมและขาดแคลนน้ำเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะปีนี้นะคะ ประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งรุนแรงมากที่สุดในรอบหลายสิบปี หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน จึงได้ร่วมมือการสนับสนุนให้ชุมชน ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยตนเอง โดยน้อมนำแนวพระราชดำริและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำของชุมชน เริ่มจากการเข้าใจสภาพพื้นที่ปริมาณน้ำที่มีน้ำที่ต้องการใช้เพื่อปรับตัวให้เข้ากับปริมาณน้ำอย่างสมดุล และต้องเข้าถึงความรู้ในการบริหารการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน สำหรับทางด้านดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.ได้กล่าวนะคะว่า ภัยแล้งถือเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาลมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนในปี 2563 ซึ่งจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหลากหลายหน่วยงาน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ผลสำเร็จของงานร่วมมือร้อยใจรอดภัยแล้ง นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการบูรณาการในการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานราชการภาคเอกชน เชื่อมโยงไปสู่ภาคประชาชน เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยใช้ชุมชนและพื้นที่เป็นศูนย์กลาง ถือเป็นการสร้างความมั่นคงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง โดยเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจของแต่ละหน่วยงานสำหรับสสน.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการน้ำได้มอบหมายให้ขออภัยค่ะได้มอบหมายให้จัดทำโครงการส่งเสริมบริหารจัดการน้ำเพิ่มความมั่นคงของเศรษฐกิจของชุมชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจัดการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาและเพิ่มทักษะสร้างงานสร้างอาชีพโดยใช้แนวทางการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามแนวพระราชดำริที่สสน.เพื่อขยายผลการจัดการทรัพยากรน้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 400 ชุมชน โดยจะดำเนินงานร่วมกับมหาวิทยาลัยกองทัพภาคที่ 2 และหน่วยงานท้องถิ่นในการแก้ไขปัญหาน้ำเชิงพื้นที่ เพื่อให้ชุมชนมีแหล่งน้ำเกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร ผลผลิต และสามารถสร้างรายได้นำไปสู่ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนที่ยั่งยืนในระดับท้องถิ่น และยังสร้างอาชีพให้กับบัณฑิตจบใหม่ สามารถขยายผลตัวอย่างความสำเร็จในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการบริหารจัดการน้ำชุมชนด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ที่สามารถเพิ่มขีดความสามารถให้กับชุมชนนำไปสู่การสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่นและชุมชน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ภัยแล้งนะครับจะกลายเป็นเรื่องใหญ่มากของประเทศนะครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นความสำเร็จนั้นนะครับแต่ละพื้นที่นั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะอย่างแท้จริงนะครับมันนำมาสู่เรื่องของความยั่งยืนและหัวใจที่สำคัญก็คือการน้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาผสมผสานกับเรื่องขององค์ความรู้นะครับแล้วก็ทำให้ออกมากลายเป็นเรื่องของการตอบโจทย์ประชาชนในพื้นที่เขาสามารถที่จะทำมาหากินตั้งแต่น้ำสำหรับการบริโภคแล้วก็น้ำสำหรับการเกษตรแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกลายเป็นโอกาสต่างๆมากมายนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับการผนึกกำลังครั้งนี้ซึ่งผมเชื่อว่าหลังโควิดนั้นการทำงานแบบนี้เนี่ยที่เอาหลายๆภาคีเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับทุกภาคส่วนนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเพราะนั้นจะต้องถือว่าโครงการนี้เป็นต้นแบบนะครับของการทำงานจากนี้ไปเพื่อจะไปตอบโจทย์ความยั่งยืนอย่างแท้จริงสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนในส่วนที่เกี่ยวกับกระทรวงอวนะครับก็คือผมมองว่างานนี้เนี่ยเป็นผลงานเชิงประจักษ์เพราะนั้นตอนนี้อย่างที่พวกเราทราบกันดีเรามีโครงการที่จะใช้เงินกู้400,000 ล้านนะครับแล้วก็โครงการเงินกู้400,000 ล้านนั้นเราจะใช้พลังของมหาลัยพลังของโดยเฉพาะ พลังของบัณฑิตนะครับกับนักศึกษาผมเชื่อว่าจะสามารถที่จะต่อยอดกับโครงการนี้ได้เป็นอย่างดีนั่นหมายความว่าเรากำลังจะทำงานร่วมกันระหว่าง ตัวสสน.มูลนิธิอุทกพัฒน์ภาคเอกชนแล้วก็ชุมชนต่างๆรวมจับมือร่วมกับมหาลัยในพื้นที่แล้วก็ใช้พลังของบัณฑิตกับนิสิตนั้น ทำงานโดยที่โจทย์ของเราคือภาคอีสานเพราะเราทราบกันดีว่าภาคอีสานนั้นมีปัญหาเรื่องน้ำถ้าภาคอีสานสามารถหลุดพ้นจากกับดักเรื่องน้ำได้เนี่ยอีสานจะเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้เนี่ยเราจะเห็นการจ้างงานครั้งใหญ่ของบัณฑิตแล้วก็สามารถที่จะมาเอาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำรวมถึงอย่างที่บอกไงโครงการนี้เนี่ยไม่อยู่ดีเราไปขุดสระเราไปขุดบ่อให้เขาแต่เป็นเรื่องของการมองภาพนะแนวคิดของ ของสสนแนวคิดของอุทกพัฒน์ก็คือว่าเราจะต้องมอง macro แล้วค่อยไปไมโครเพราะนั้นมันเป็นการผสมผสานองค์ความรู้หลายอย่างนะครับแล้วก็เอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเอาเรื่องของการบริหารการจัดการเอาเรื่องของ social skill ที่จะต้องให้นิสิตนักศึกษาหรือบัณฑิตเนี่ยทำงานร่วมกับภาคส่วนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประชาชนให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับภายใต้ การจ้างงานนะครับ 300,000 คน 300,000 บัณฑิตที่กระทรวงอว.ได้นำเสนอไปแล้วนะครับแล้วก็เราจะทำงานร่วมกันกับแม่ทัพภาคที่2ต่อจากนี้ไปคำว่าชุมชนมันไม่แค่ชุมชนชนบทมันมีชุมชนในเมืองด้วยเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการขยายผลนะครับว่าเอ๊ะถ้าเราเอามหาลัยเป็นตัวตั้งเป็นโหนดต่างๆทำงานร่วมกันนะครับกับภาคส่วนอื่นๆโดยสสนเนี่ยเป็นแม่ข่ายนะ อุทกพัฒน์เป็นแม่ข่ายแล้วเนี่ย เราอาจจะมีโจทย์ทั้งครอบคลุมสังคมเมืองกับสังคมนะครับชนบทด้วยในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า มันผมเชื่อว่าจะเป็นการใช้เงินกู้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับภายใต้สิ่งที่มีหลักประกันนะครับของความสำเร็จอย่างที่เราเห็นในวันนี้แหละครับ